เดี๋ยวจะพามาชมเจ้า Cat 320 D2 นะครับ หลังจากที่แรงไปหน่อย สายแตกนะฮะ น้ำมันพุ่งปี๊ดเลย ก็ได้ทำการเปลี่ยนสายไปนะครับ ที่เห็นหรือเปลี่ยนสายก็ประมาณสัก 3 เส้นครับ แตกเส้นหนึ่งแต่เปลี่ยนพร้อมกัน 3 เส้นเลยนะ <laughs> เพราะว่าเหมือนจะแตกนะ นี่หลังจากที่เปลี่ยนสายแล้วนะครับ ก็เฟี้ยวฟ้าวเหมือนเดิมนะ นี่คือภายนอกตัวแรงสมัยก่อนนะ ก่อนจะมี Next Gen ก็ตัวนี้แหละครับ เป็นท็อป เฮ้ ทุกวันนี้ก็ จะไม่ค่อยเห็นแล้วครับ หาดูยากแล้ว เริ่มน้อยลงทุกวันนะฮะ เพราะว่า สาวกแคทนี่เขาจะไปเล่น Next Gen กับ GX กันหมดแล้วครับตอนนี้ มา ตอนนี้กำลังตักใกล้จะเลิกงานแล้วนะฮะ ใกล้จะเลิกงานแล้ว ตักใส่10ล้อบริษัทนะครับ ตักไปสต็อกใกล้ๆนะ ไม่ไกลฮะ ตักไปใกล้ๆ ก็เลยใส่เยอะนะฮะ ใส่เพื่อที่จะเอาไปสต็อกไว้ขายอีกที่นะ เพราะว่าหน้าดินสวยครับเนี่ย หมดแล้วครับ หมดแค่วันนี้นะฮะ ตัก ใครมาไม่ทันวันนี้ก็เสียใจด้วยนะฮะ โอ้เฟี้ยวฟ้าวเลยนะ ผมก็ยังไม่เคยขับ D2 เหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าแรงแค่ไหนนะ แต่เขาว่าก็แรงเอาเรื่องนะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้ก็6สูบนะ บุงกีน่าจะ 1 คิวหรือเปล่า ไม่ก็ 0.9 นะครับ ผมก็ไม่รู้ แต่คาดคะเนจากสายตา 0.9 ครับ ตักไปกี่ตักแล้วไม่รู้นะ ตักไปเรื่อยๆจนเต็มกระบะนะครับ เต็ม10ล้อไปเลย หน้าดินสวยครับ ถ้าเป็นผมก็ ถ้ามี10ล้อเองก็มาใส่ไว้ ไปปลูกของที่บ้านแล้วนะครับ โอ้ มีถังไฮดรอลิกด้วยครับ คิดว่า ตักเสร็จน่าจะเติมไฮดรอลิกนะ เห็นเติมไปหน่อยนึงแล้วไม่น่าพอนะ เพราะว่า ตอนแตกมันพุ่งออกแรงมาก ยังไม่เต็มนะไม่รู้ใครนับตักไว้หรือเปล่านะ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว โอ้ตัก10 ล้อคันหนึ่งใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะครับเกือบ5 นาทีได้นะ นี่ ควบคุม control คันนี้โดยพี่หนูนะ พี่หนู เจ้าของรถก็เป็นเสียเจนะครับทั้ง10 ล้อแล้วก็แมคโคร นี่โอ้ดินอย่างสวยเลยครับ น่าเอาไปส่งสกลสักเที่ยวนะ <laughs> จากนี่ไปสกลนี่หมดกี่บาทครับเนี่ย เราดูเต็มเลยนะใกล้จะเต็มแล้วนะครับ CAT Cat นะ รุ่นนี้ไม่ต้องถามนะครับผ่านประสบการณ์มาเยอะ สีเสือไม่ต้องพูดถึง ซีดเซียวไปตามฤดูกาลนะตามอายุไข ส่วนจาระบีนะครับ เห็นพี่หนูพูดเล่นๆกัน รุ่นนี้ไม่ค่อยจะหาให้กินแล้วครับรุ่นนี้ต้องปล่อยให้หากินเองนะ <laughs> รุ่นนี้เป็นรุ่นคลาสสิกครับปล่อยให้หากินจาระบีเองนะ ก็พูดเล่นๆกันนะ พูดเล่นๆกันแต่ก็เห็นอัดทุกเช้านะครับอัดเยอะด้วยมุกี้ก็ไม่ดังนะ ถ้าไม่อัดนี่ไม่เหลือครับก้องแก้งก้องแก้งดังทั่วเมืองแล้ว ยืนอยู่คนละฟากเขายังได้ยินนะเสียงแมคโครเนี่ยถ้าบุงกีดัง ไม่ได้ยินเสียงเครื่องก็เสียงบุงกีนี่แหละรู้เลยว่าแมคโครอยู่ไหนนะ สมัยก่อนเขาก็เป็นตัวท็อปเหมือนกันนะครับ320 D2 เนี่ย ท็อปแคทเหมือนกัน ทุกวันนี้ก็ Next Gen นะครับมา เป็นราชาแคทแล้วตอนนี้ เจ้า Next Gen นะ6 สูบ เมื่อกี้ 1.3 คิวนะเป็นท็อปตัวท็อปสุดๆตอนนี้ ก็มีน้องเล็กมาครับทรงคล้ายๆกันก็ GX นะ <laughs> GX ทรงคล้ายๆกันนะมาออกมาใหม่ เรียกได้ว่าก็เฟี้ยวฟ้าวนะครับตัว323ก็โบคู่ไปเลยแม่เลย ผมไปลองขับดูโอ้แจ๋วครับ แรงเอาเรื่อง โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวจะตักใส่6 ล้ออีกคันนะฮะเห็นมาอีกคันแล้วเดี๋ยวตักทำงานก่อน โอเคครับผม